ตัวนี้นะครับเป็นปืนยาวลูกซองนะครับขนาด สิบสอง ลำกล้องยาว ยี่สิบสี่ นิ้วบรรจุกระสุน ห้า นัดนะครับก็เหมือนเดิมผมก็ขออนุญาตมาทดสอบอีกตัวหนึ่งไหนๆมาแล้วนะครับ <laughs> สำหรับพี่ๆนะครับพี่ๆที่ท่านใดที่เอ่อ ชอบทรงแบบคลาสสิกนะครับก็คือเป็น เอ่อ ผ่านท้ายไม้กระโจมไม้นะครับหลอดแบบนี้นะครับลำกล้องศูนย์ไรเฟิลนะครับตัวนี้นะครับ PRADUS PRADUS รุ่น เอ เอส นะครับตัวนี้มีเข้ามาจำหน่ายแล้วที่สวัสดิการกรมการปกครองนะครับก็พี่ๆสามารถติดต่อสอบถามได้ที่คลังจ่ายปืนสนอสเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตมายิงให้ดูนะครับเพื่อความรวดเร็วผมบรรจุกระสุนไว้แล้วนะครับบรรจุกระสุนเข้าเซฟไปแล้วจำนวนห้านัดนะครับเดี๋ยวมาดูว่า ไอ้ปืนราคาตัวนี้เท่าไหร่นะสองหมื่นสอง พัน ยิงเป็นยังไงบ้างนะครับ ขึ้นลำเรียบร้อยกด safe เปิดห้ามไกล เปิดห้ามไกลฮะยิง พี่ๆหลายคนนะครับถามว่ายิงอย่างนี้ใช้กระสุนอะไรนะครับกระสุนที่ใช้ก็คือลูก ลูกเก้าเมตรหรือว่าโอโอบัคมาตรฐานนั่นเองไม่ได้เป็นลูกพิเศษลูกอะไรต่างๆนะครับก็คือเป็นลูกที่ซื้อได้จากสนามยิงปืนเนี่ยครับ โอเคครับ ยี่สิบสี่ แต่ทำไกลฮะยิง